ส่วนเรื่องนี้ทำเอาผวากลางดึกเลยนะครับหลังคนงานไปลอกท่ออยู่แถวทางด่วนงามวงวาน1นะครับแล้วก็ไปเจอกับกระดูกมนุษย์ เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า7 เดือนแล้วครับ นายวิเชียร สวนมะลิหัวหน้าคนงานนำคนงาน 28 คนไปลอกท่อเอาเศษขยะเศษดินออกจากท่อระบายน้ำริมถนนทางลงทางด่วนงามวงวาน1อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับปรากฏว่าขณะกำลังปฏิบัติงานอยู่ใช้ถังพลาสติกไปตักขี้เลนตักเศษขยะที่ค้างอยู่ในท่อจู่ๆคนงานไปเจอกับหัวกะโหลกมนุษย์ครับติดมาในถังด้วยสร้างความตกอกตกใจให้กับคนงานเป็นอย่างมากวิ่งหนีกรูกันออกมาจากท่อระบายน้ำเลยมาตั้งหลักกันบนถนนด้านบนกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเพื่อนคนงานที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบไปบอกหัวหน้านะครับก่อนจะแจ้งให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทางด่วนมาตรวจสอบจึงช่วยกันค้นหาโครงกระดูกและชิ้นส่วนกระดูกต่างๆจนพบเพิ่มเติมอีก 28 ชิ้นมีทั้งหัวกะโหลกกระดูกเชิงกรานกระดูกท่อนขา กระดูกท่อนแขนกระดูกซี่โครงกระดูกชิ้นส่วนอื่นๆรวมถึงกางเกงในผู้ชายด้วย ด้านนายวิทยารักธัญกิจคนงานที่ลอกท่อซึ่งเป็นคนที่เจอหัวกะโหลกนะครับนี่พี่คนนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยมาลอกท่อในจุดที่เจอกะโหลกประมาณ4 ทุ่มตักขึ้นมาเนี่ยแล้วเจอหัวกะโหลกติดขึ้นมาด้วยในถังยอมรับเลยว่านาทีนั้นตกใจมากๆไม่คิดว่าจะมาเจอในท่อระบายน้ำแบบนี้ไปฟังครับ
อ๋อตกใจครับกลัวครับวิ่งกันออกมาเลยครับ
คือเข้าไปข้างใน
ใช่ครับ
ข้างในอยู่ในท่อเหรอ
ใช่ครับ
เข้าไปลึกไหม
6กับประมาณ6ช่วง6 เมตรแล้วครับ
เมตร
ครับ
แล้วไปเจอ
หัวกะโหลกครับ
หัวกะโหลกวางอยู่
ด้านเจ้าหน้าที่ทางด่วนบอกว่าท่อระบายน้ำจุดนี้ลอกครั้งสุดท้ายเมื่อ2 ปีก่อนนะครับและจุดนี้มีฝาท่อที่เป็นเหล็กหนักประมาณ80 กิโลกรัมครับเพราะฉะนั้นคือฝาเนี่ยหนักมากการจะเปิดฝาท่อระบายน้ำตรงนี้ได้ต้องใช้คนงานต้องใช้ผู้ชายที่แข็งแรงร่างกายกำยำ2 คนเลยนะช่วยกันยกขึ้นมาถึงจะเปิดออกมาเพราะฉะนั้น เขามองว่าในเมื่อฝาเปิดยากแล้วมีเจ้าหน้าที่ทางด่วนที่คอยตรวจตราความเรียบร้อยเป็นประจำฝาปิดสนิทตลอดเวลาก็ไม่น่าจะมีคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วตกไปเสียชีวิตบริเวณจุดนี้ได้เองก็ไม่ทราบนะครับว่าผู้ตายลงไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรเป็นการฆาตกรรมอำพรางมีการมาทิ้งศพไว้หรือไม่อย่างไรนะครับเบื้องต้นตำรวจเก็บรวบรวมหัวกะโหลกและเศษโครงกระดูกส่งให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อตรวจสอบหาอัตลักษณ์และสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปครับ